กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถ บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ขอร่วมอภิปรายในรายงานการประเมินผล ผมลงมาเอกสารผมไม่รู้หายไปไหน นะครับแต่อย่างนี้ครับท่าน ประธานครับ วันนี้ผมจะไม่ตะโกนครับท่านประธาน ท่านเปิดหน้าห้าสิบห้าครับห้าสิบห้าไอ้ห้าสิบเก้านะครับห้าสิบเก้าผมจำไม่ผิดว่าเป็นหน้าห้าสิบเก้ารายงาน นะครับในรายงานนี้เป็นเรื่องของการชุมนุม ของเด็กเยาวชน นะครับและประชาชน มีรายงานที่เขียนไว้ในหน้านี้ครับ เป็นหัวใจรายงานหนึ่งนะครับ ที่เขียนเมื่อ ปรากฏข้อความ อันเป็นเท็จ เบาๆครับท่านประธานครับ สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุม ที่ปรากฏในรายงาน ซึ่งรัฐบาลเขียนข้อเท็จจริง แล้วกสม.เอามาเขียนผิดพลาดครับท่านประธาน เพราะผม เสนอยติด่วนในสภาแห่งนี้ท่านประธานคงทราบครับเป็นยติเรื่องอะไรนะครับ แต่ไม่ได้อภิปรายแต่ผมจะมาชี้ประเด็นให้ฟังภายในเจ็ดนาทีเหลือห้านาทีนะครับท่านประธาน ว่าทำไม ในประเด็น นั้นมันเกี่ยวข้องกับการรายงานของ ตัวกสม.อย่างไร ท่านประธานครับในเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ที่อุบัติขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญครับท่านประธาน และถ้ามีจริง แสดงถึงใครสั่งใครวางแผนเพราะมันผิดปกติครับท่านประธาน เหตุการณ์ที่มีการชุมนุมแล้วมีการจับกุมเยาวชนสี่คน นะครับพร้อมกับผู้ชุมนุมที่เป็นประชาชนไปดำเนินคดีแล้วลงโทษทางวินัยโดยย้ายตำรวจในพลสามคน แต่กลับมาแล้วนะครับท่านได้ดิบได้ดีด้วยครับ และหนึ่งคนเป็นผู้จัดการไปแล้วครับ ท่านครับ ความสงสัยที่เกิดขึ้นจากหลักการซึ่ง อันนี้ผมหยิบมาเพียงสไลด์เดียวนะครับที่ผมจะ พูดในเวลา สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีถ้าท่านประธานให้โอกาสผมในการใช้ยติด่วนอันนั้น ท่านครับ ผมมีสามประเด็นที่ขัดแย้งต่อในรายงานฉบับนี้ ท่านเปิดดูได้ครับมีเอกสารนี้ หนึ่ง สถานการณ์ มิเคยเกิดเช่นนี้มาก่อน ที่ปรากฏอยู่ในรายงาน อันเป็นสถานการณ์ที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาจริงหรือไม่เดี๋ยวฟังผมนะครับ ใครร่วม กันทำ มันไม่ใช่อุบัติเหตุ อย่างแน่นอนเพราะรัฐบาลสามารถควบคุมได้ นะครับในประเด็นนี้ผมมีอยู่ในในการ เสนอยตินั้น แต่ ตั้งใจให้เกิด สองครับ รูปแบบที่จัด ที่จัดการนะฮะรัฐบาลที่จัดการมีพิรุธเป็นจุดๆครับท่านประธาน แล้วเขียนมาในรายงานแบบผิดพลาดอย่างมากมาย เพราะการปรากฏตัวของผู้ที่มาเป็นผู้ปฏิบัติการหลายคน มิควรอยู่ที่นั่น หลายคน มีการควบคุม หลายคน ทำหน้าที่รับคำสั่ง หลายคน ไม่ควรจะประจำจุดตรงนั้น รูปแบบของการทำงาน ผิดเพี้ยนไปตามโปรโตคอล ที่กสม.ควรจะไปศึกษาดูว่าโปรโตคอลเรื่องนี้มีรูปแบบอย่างไรที่ชัดเจน สามครับเจตนาพิเศษ ที่มีเหตุ จูงใจเพื่อให้เกิดประโยชน์ แก่ผู้หนึ่งผู้ใด ไม่ต้องบอกนะครับว่าคือผู้ใด นะครับการกระทำของบุคคล ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ผมสันนิษฐานไว้อย่างนี้ครับในเอกสารที่กสม.ต้องศึกษา ไปดูร่าง ประกาศ ที่ยกฐานะ นะครับจากพรกฉุกเฉินเป็นพรบร้ายแรงเมื่อวันที่สิบห้าประกาศตีหนึ่งใช้ประกาศตอนตีสี่ ใช้ตีหนึ่งประกาศตอนตีสี่เขียนเมื่อไหร่ เขียนบนดราฟของเครื่องเจ้าหน้าที่คนที่พิมพ์ที่อยู่ที่กอง ราชกิจจานุเบกษา พิมพ์ ในเอกสารนั้นเมื่อไหร่ถ้าก่อนสิบหกนาฬิกา นั่นหมายความว่าอะไร นะครับมันเป็นคำตอบ เพราะว่า เหตุการณ์ดังกล่าวนี้มันมีรูปแบบที่จะเกิดขึ้น ก่อนในเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แต่มันไม่เกิดที่นั่น มันถูกไปเกิดอีกที่หนึ่งเพราะมีการบิด และเลื่อน ของเวลา จึงพยายามจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเพื่อประกาศ ท่านครับเพื่อใช้โอกาสนี้ประกาศจะมี wording หนึ่ง wording อยู่ในนั้นถึงยกระดับประกาศจากความฉุกเฉินธรรมดาเป็นร้ายแรงเพื่อใช้อำนาจตามพระราชกำหนดการบริหารราชการฉุกเฉิน สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด มาตรา สิบเจ็ด กสม.ต้องไปศึกษาดูนะครับแล้วมาฟังผมพูด ถ้าญัตตินี้ได้เข้าสภาผมมีพยานหลักฐานเป็นมิติมิติเลยครับ พยานบุคคล เอาจากที่ไหนครับในที่เกิดเหตุแน่นอน นะครับพยานเทคโนโลยี นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับกล้อง มีไลฟ์สด มีวงจรปิด มีไทม์ไลน์ของเครื่องมือแม้กระทั่ง พยานเอกสารที่เกี่ยวข้องอะไรครับ การประชุม ก่อนมีเหตุการณ์นี้ หนึ่งเดือนจะต้องมีเจ้าที่หน่วยที่รับผิดชอบมาประชุมครับท่านประธานและจะต้องมีการสื่อสารทางวิทยุว่าใครสั่งวิทยุสั่งอย่างไร นะครับจนกระทั่งมีการติดต่อสื่อสารทั้งระบบมันจะเห็นและโปรโตคอลดังกล่าวนั้นผิดเพี้ยน ไม่ถูกต้องตามแบบฉบับที่เป็นรากเหง้าของเดิมครับกสม.ครับเชิญมาฟังผมได้นะครับที่นี่ครับท่านรายงานผิดครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณนะครับ